สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip จะพามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างชุมชนประชาร่วมใจ 1 หรือบ้านมั่นคงตรงข้างๆกับคลองเปรมประชากรหลังวัดเสมียนนารีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพาเดินดูทั้งสองฝั่งนะครับคือฝั่งวัดเสมียนนารีแล้วก็ฝั่งเดียวกันกับบ้านมั่นคงที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพทั้งสองฝั่งว่ามีความก้าวหน้าหรือความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้ว ตอนนี้ฝั่งวัดเสมียนนารีก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างเขื่อนกั้นคลองเปรมประชากรนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างเขื่อนกั้นของคลองเปรมประชากรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จากนั้นนะครับน็อตก็จะพาเดินข้ามไปอีกฟากหนึ่งของคลองเปรมประชากรตรงบริเวณหลังวัดเสมียนนารีนะครับก็คือมาตรงเฟสที่ 1 ซึ่งมีประชาชนเข้าอาศัยแล้วจำนวน 37 หลังนะครับตรงเฟสที่ 1 ตรงนี้แต่วันนี้จะพามาดูเฟสที่ 2 ว่าความคืบหน้าเป็นยังไง บ้านมั่นคงตรงชุมชนประชาร่วมใจตรงนี้จากหลังวัดเสมียนนารียาวไปจนถึงตรงถนนงามวงวานนะครับจะมีบ้านทั้งหมด 257 หลังแต่ว่าก่อนหน้านี้ได้มีประชาชนย้ายเข้ามาอยู่แล้วจำนวน 37 หลังเพราะฉะนั้นก็เหลือที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้อีกจำนวน 220 หลังครับ ซึ่งจากที่ผมดูความคืบหน้านะครับก็จะมีบางส่วนหรือบางคูหาที่แบบเริ่มขึ้นโครงหลังคาแล้วก็เริ่มมีกระเบื้องขึ้นไปมุงนะครับแต่ว่าบางคูหาก็ยังไม่ได้ขึ้นโครงหลังคาหรือว่ายังไม่มีกระเบื้องขึ้นไปมุงนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ว่ามีกำลังคนหรือว่าแรงงานในการทำหรือเปล่ารวมทั้งผู้รับเหมาด้วยว่าจะมีการก่อสร้างตรงคูหาไหนก่อน อย่างในภาพนี้เราก็จะเห็นว่าเพิ่งจะเริ่มปูพื้นนะครับแล้วก็จะเริ่มมีเสาตั้งขึ้นไปในชั้นที่ 2 เพราะฉะนั้นเนื้องานก็จะยังไม่ได้เยอะเหมือนที่คูหาที่ผ่านมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าทำให้เป็นสาเหตุในการก่อสร้างแต่ละคูหาไม่เท่ากันนั่นก็คืออาจจะมีความเกี่ยวข้องในการเวนคืนที่ดินหรือว่าการรื้อถอนบ้านเดิมที่ประชาชนเคยอยู่ริมคลองเปรมประชากรตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนได้รับการรื้อถอนบ้านเดิมเสร็จก่อนก็น่าจะได้รับการก่อสร้างก่อนเพราะฉะนั้นทำให้มีเนื้องานค่อนข้างจะเยอะกว่าตรงบริเวณที่มีการรื้อถอนบ้านของประชาชนที่เพิ่งอาจจะรื้อถอนทีหลัง เราก็เลยเห็นว่าบางส่วนก็อาจจะมีเนื้องานผ่านไปเยอะเริ่มขึ้นโครงแล้วก็มีหลังคาเริ่มมุงหลังคาแล้วอะไรเงี้ยส่วนบางอันก็จะมีเพียงแค่เสาหรือว่ายังไม่ได้ขึ้นเสาด้วยซ้ำ อย่างคูหานี้เองก็จะมีเนื้องานค่อนข้างใกล้เสร็จแล้วก็มีเหลือการตกแต่งภูมิสถาปัตย์ต่างๆเก็บความเรียบร้อยของบ้านมั่นคงตรงนี้นะครับ อย่างภาพนี้เราก็จะเห็นว่ามีคูหาที่กำลังตกแต่งและเก็บรายละเอียดอยู่รวมทั้งข้างๆกันก็จะเพิ่งขึ้นหลังคามุงหลังคาอยู่ยังไม่ได้ขึ้นฝาผนังตรงชั้นบนชั้น2ด้วยซ้ำ บางจุดก็จะยังมีบ้านเก่าของประชาชนที่ยังอยู่ริมคลองเปรมประชากรตรงนี้ก็ยังมีบ้างนะครับบางหลังอาจจะยังติดคดีความหรือว่ายังมีการฟ้องร้องกันอยู่เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่ได้ย้ายออกไปจึงเห็นว่ามีบางจุดหรือบางช่วงที่ว่ายังมีบ้านหลังเก่าของประชาชนที่ยังอยู่อาศัยอยู่ระหว่างตึกที่กำลังก่อสร้างหรือว่าบ้านมั่นคงที่กำลังก่อสร้างใหม่เพราะฉะนั้นก็คาดว่าเมื่อประชาชนเสร็จสิ้นคดีความหรือว่าเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะมีการย้ายออกทั้งหมดครับ จะสังเกตเห็นว่าการก่อสร้างบ้านมั่นคงของชุมชนประชาร่วมใจ1ตรงนี้ก็จะมีการก่อสร้าง2คูหาเป็นคูหาด้านนอกที่เรามองเห็นตอนนี้แล้วก็เราจะมองเห็นด้านในก็คือที่มีนั่งร้านอยู่นะครับก็จะมีการออกแบบให้มีความสบายสำหรับผู้อยู่นะครับเพราะว่าจะมีทั้งคูหาด้านนอกแล้วก็คูหาด้านในเข้าใจว่าวิศวกรคงมีแนวคิดแล้วก็การออกแบบที่ดีสำหรับการอยู่อาศัยที่สุขสบายของชุมชนประชาร่วมใจ1แห่งนี้ครับ บางคูหาก็จะเห็นว่ามีการเก็บรายละเอียดต่างๆให้มีความเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทาสีให้มีความสวยงามแล้วคาดว่าอีกไม่นานก็จะได้ส่งมอบให้กับประชาชนทั้ง220หลังที่ยังเหลืออยู่นี้ครับ จากข้อมูลนะครับชุมชนประชาร่วมใจ1ที่มีบ้านมั่นคงที่กำลังก่อสร้างตรงนี้ก็จะมีบ้านที่เป็นแบบ2ชั้นแล้วก็บ้านที่เป็นแบบชั้นเดียวซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปโดยบ้าน2ชั้นก็จะมีราคาผ่อนตั้งแต่ 2,500 ถึง 2,800 ส่วนบ้านชั้นเดียวก็จะเหมาะกับประชาชนที่ไม่ได้มี สมาชิกครอบครัวเยอะก็จะราคาที่ 1,500 ถึง 1,700 บาท หลายๆคูหาเราก็จะเห็นว่ามีการทาสีหรือว่าเก็บรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในคืบหน้าไปเยอะมากแล้วครับ ส่วนบางหลังก็จะกำลังขึ้นเสาก็มีครับทั้งที่อยู่ข้างๆกันเนาะเราก็จะเห็นว่าข้างๆกันมีทั้งตึกที่กำลังทาสีหรือว่าเก็บรายละเอียด แล้วก็มีหลังที่เพิ่งขึ้นเสาก็มี อย่างไรก็ตามก็คาดว่าจะสามารถส่งมอบบ้านมั่นคงในชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งตรงนี้ ให้กับประชาชนได้เข้าอยู่ได้ในอีกไม่นานครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น็อตด้วยนะครับ อีกทั้งติดตามว่าครั้งหน้าน็อตจะพาไปเที่ยวที่ไหน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคน